กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่รายการ เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรือไม่ครับ ท่านผู้ฟังอาจจะไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็ได้ จนกว่าจะได้ฟังเรื่องเล่าต่อไปนี้
เรื่อง ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่แหวน สุจิณโณ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2516 เมื่อนักบินของกองทัพอากาศนายหนึ่ง ได้นำเครื่องบินออกบินตามหน้าที่ปกติ วันนั้นเป็นวันที่ทัศนวิสัยดี ท้องฟ้าปลอดโปร่ง แม้จะมีเมฆ แต่นักบินก็สามารถเห็นท้องฟ้าเบื้องหน้าได้อย่างชัดเจน เขาบังคับเครื่องบินไปตามเส้นทางปกติ ซึ่งเป็นแนวบินที่พาดผ่านเหนือวัดดอยแม่ปั๋ง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ทันใดนั้นเอง นักบินก็ต้องตกตะลึง เพราะเบื้องหน้าของตนนั้น ปรากฏพระชรารูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่บนก้อนเมฆ ขวางเส้นทางการบินอยู่ แต่ด้วยสัญชาตญาณ เขาจึงบิดคันบังคับหลบไปในทันที เครื่องบินโฉบผ่านพระรูปนั้นไปอย่างฉิวเฉียด หลังจากตั้งสติได้ เขาไม่แน่ใจว่าตนเองตาฝาดหรือไม่ จึงตัดสินใจขับเครื่องบินย้อนกลับมาอีกครั้ง และนั่นทำให้เขายิ่งตกใจซ้ำสอง เพราะพระชรารูปนั้นยังคงนั่งสงบนิ่งอยู่บนก้อนเมฆเหมือนเดิม แต่คราวนี้เขาพยายามรักษาระยะห่างของเครื่องเอาไว้ เฝ้ามองพระชรารูปนั้นค่อยๆหายลับไปในหมู่เมฆ เมื่อนำเครื่องลงจอด เขารีบเข้าไปกราบนมัสการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ถามท่านว่าที่เชียงใหม่มีพระองค์ไหนที่แสดงปาฏิหาริย์ได้ ท่านเจ้าคณะบอกว่าเห็นมีอยู่องค์หนึ่ง คือหลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปั๋ง ทันทีที่ทราบ เขาจึงรีบตรงไปวัดเพื่อพิสูจน์ให้เห็นกับตา เมื่อไปถึงก็ปรากฏว่ามีผู้คนมากมายรอพบหลวงปู่แหวนเต็มไปหมด ปกติแล้วหลวงปู่แหวนจะไม่ยอมออกมาพบปะใครง่ายๆ ด้วยความที่ท่านเป็นพระที่เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง และหนีคนตามอุปนิสัยเดิม ท่านจะออกมาจากห้องก็เฉพาะเวลาฉันเช้า และเจริญพระพุทธมนต์เท่านั้น นายทหารคนนี้ไปถึงวัดในตอนเช้า เหลือเชื่อว่าเป็นเวลาที่หลวงปู่แหวนออกมาจากห้องฉันเช้าพอดี และเมื่อเห็นท่าน นายทหารก็ต้องตกตะลึงซ้ำสาม เพราะหลวงปู่แหวนที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้า ก็คือพระชราที่เขาเห็นนั่งอยู่บนก้อนเมฆนั่นเอง เขาจึงแหวกผู้คนเข้าไปกราบนมัสการแทบเท้าหลวงปู่แหวน ด้วยความเคารพเลื่อมใสอย่างสูงสุด น้ำตาไหล ปลาบปลื้มตื้นตันใจ ที่ตนได้มีบุญได้พบเห็นตัวจริงของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ